มาแต่ไสนี่แม่
มาเทิน
ไปให้
สิไปให้พุ่นโอ้เกียมสิไปบ่เนี่ย
โดย
สบายดี
เกียมสิไปให้โอ้
เบิ่งอุปกรณ์
โอ้โหดอีหลีว่ะ บ้าแผนพัฒนาบ้านวังควายเครื่องหมายนี่เนาะป่าสงวน170เฮกตาร์นะเพิ่น
คุ้มของเช้ามา
ทีมงานสาธาเมืองนากาย
ประสาทใส่ไปซักยา
หลังนี้เพิ่นยังมุงด้วยใบตองคออยู่เนาะท่านผู้ชม ฟ้าตัวหลังนี้กัน คักอหลีเนาะท่านผู้ชม เป็นจังไดชีวิตการเป็นอยู่เนี่ยยุ่งยากบ่หรือว่าสบายสะดวกสบายบ่อยู่เนี่ยฮะ เนาะ หลายคนนั่งซุมกันม่วนหาส้มมากิน อ๋ออันนี้สายน้ำน้อยนะท่านผู้ชมอ๋องามไปเลย มีพลานหินอีกเนาะ นี่เนาะวังควายสมซื่อได้นะท่านผู้ชมเนาะ
ไปหาเบิ่ง
มีแต่ควายได้เนี่ย
เพิ่นมาเลี้ยงควายนี่เฮ็ดหยัง
เต็มเลยเพิ่นมาเลี้ยงควายนะ
พระเจ้าสิล่ามเนาะ พระเจ้าสิล่ามไว้
ล่ามไว้
แต่เพิ่นก็มาเลี้ยง
ไป เบิ่งป้ายทางเข้าบ้านกันนู่นนะ อย่างโอ้แบบโบราณเลยเนาะป้ายเลยเนาะ มีแผนที่
ดั้งเดิม
พร้อม นี่เนาะท่านผู้ชม บ้าแผนพัฒนาบ้านวังควายเครื่องหมายนี่เนาะป่าสงวน170เฮกตาร์นะเพิ่นว่าเนาะ นี่เนาะเพิ่นแต้มแผนที่พร้อมเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศภายในหมู่บ้านกันเนาะ
บ้านวังควายนี่เป็นบ้านที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดอยู่ในบ้านตอกได้
แม่นบ่
เพราะว่าบ้านนี้นี่เขาเจ้าสิหากินง่ายที่สุดเลยโดยเฉพาะเป็นป่า
ไกลน้ำห้วยบ่เลยนะ
มันเป็นน้ำน้อย
โอ
น้ำน้อย้ชื่อแม่น้ำน้อยชื่อน้ำมาน้ำน้อย
สบายดีพ่อสบายดี มาได้ใช้เนาะเนี่ย สบายดีมาได้ใช้เนี่ย
มาแต่เฮือน
โอ้สิไปใช้เนี่ย
ไปให้
โอ้สิไปให้อยู่พุ่นบ่
แม่นแล้ว
เอา ขอบใจพ่อ
เออแม่นแหละ
มาได้ใช้เนี่ยแม่
มาเทิน
ไปให้
สิไปให้พุ่นโอ้เกียมสิไปบ่เนี่ย
โดย
สบายดี
เกียมสิไปให้โอ้
โอ้เบิ่งอุปกรณ์เพิ่นน่ะมีสวิงเนาะ สวิงภาษาจะว่าแนวใดก็
สวิง
สวิง
ชีวิต
คือกันอันเตะทางหลังอันนี้แหละกระท้อ
สวิงคือกัน
พอ
กระทอ
แล้วก็ฮืด
เออฮืด
กระไพนี่แม่ปีเตอร์กะกระไพนี่ภาษาลาวเทิงเฮาว่าแนวใดก็
กระไพ กระไพ
กระไพ
แดก
แดก
<laughs> เด็ก
นี่อีแม่น่ะ ทีมงาน
โดย
สองไม่ลูกบ่
โดย
โอ้อันนี้เฮือนลูกสาวบ่ เห็นลูกสาวลูกเขยอยู่นี่ เพิ่นสิเตรียมไปให้ไปซ่อนไปหยังเพิ่นนั่นล่ะเนาะนี่เนาะสวิง เตรียม สบายดี
เพิ่นเฮ็ดหยังอะนะ ผูกแขน อ๋อ
โอ้แพทย์หมอเพิ่นลงมาซักยาบ่ ทีมงานเฮาเนาะนี่เชียงคำ ขับรถมานำกันเนาะท่านผู้ชม ไปด้านนี้ต่อนะท่านผู้ชม เฮือนหลังนี้งามหลายนะท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาอยู่จุดใจกลางหมู่บ้านแล้วเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เห็นคนจุ่มกันหลายหลาย แต่ถามข่าวเบิ่งว่าชาวบ้านเพิ่นว่าแพทย์หมอ เพิ่นมาซักยาให้เด็กน้อยเนาะ ตามชุมชนของเราเนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่บังเอิญทีมงานเรามาพบเพาะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศภายในบ้านกันเนาะท่านผู้ชม บ้านเฮือนก็เป็นบ้านเฮือนแบบดั้งเดิมนะท่านผู้ชม นี่เนาะ บ้านเฮือนแบบดั้งเดิมโบราณเฮาเนาะ อันนี้แพทย์หมอเพิ่นลงมาซักยาเนาะคนหลายหลายเนาะ ซักยาให้เด็กน้อย อันนี้หน่วยงาน สาธารณสุขเพิ่นลงมา ซักยาแล้วก็แจกยาให้
ช่วยเหลือแล้วก็
ประชาชนเฮาเนาะตามชุมชนเฮา
ถึงทุกขงเขตทุกบ้านเลยพี่น้องที่เพิ่นไปเพราะว่าเห็นอยู่ คุ้มสองเมื่อเช้านี้เพิ่นไปเลาะประสาทให้ไปซักยาเนาะก็นี่แหละก็ผมต้องขอขอบใจอีหลีที่ว่าได้มา
ทีมงานสาธาเมืองนากาย
กินตัวนี้ก็ได้
ชุกยูส่งเสริมช่วยเหลือพ่อแม่ประชาชนก็เป็นโครงการดีๆอีกโครงการหนึ่ง
คันเจ็บตัวใดแล้วกินเลย
ทั้งแจกยาแจกวัคซีน
อยู่บ้าน บ้านตองเฮานี่แหละ
หน่วยงานสาธารณให้ความรู้เรื่องการ คุมกำเนิดเด็กน้อย ในชนบทเนาะท่านผู้ชม เอา ไปเลาะไปทางนี้เนาะ เฮือนบ้านเฮือนเพิ่นยาวไปในนี้ได้นี่เนาะ
มันจะเป็น
เป็น
โอ่งในนี้เลยอ๋อมีข้างหลังบ้านจะเป็นนะสายน้ำน้อยเด้
โอ้สายน้ำน้อย
ตกใส่สายน้ำ
มันมาฮอดพี่เนาะสายน้ำน้อยนี่เนาะ
แม่นอู้ยาวได้น้ำน้อยเนี่ยนะไหลมาจากเวียดพุ่นน่ะ ไหลจากเวียดนาม แต่ก่อนเฮือนหลังนี้มีลิงจนตายละ บ่เห็น แต่เฮือนครัวเนาะ เฮือนที่สร้างด้วยไม้เป็นเบิด
บางหลังคาเฮือนเนี่ยเพิ่นยังใช้อันใบตองค้อมุงหลังคาอยู่เนาะสังเกตเบิ่งเนาะท่านผู้ชม
มุงตองค้อ
แต่ถ้าเป็นเขตนอกคือเฮาใช้หญ้าแฝกหญ้าคามุงแต่
มันขึ้น
อันนี้เพิ่นใช้ใบตองค้อในการมุงเนาะ
ไฟมันขึ้นแล้วก็เฮ็ดให้มัน
เดี๋ยวถ่ายเบิ่งรอบๆเนาะ
อยู่โดนแน่ มันก็อยู่โดนแน่
นี่ทางด้านหลัง เป็นทางด้านหลังหมู่บ้านสุดแล้วนะ
เดี๋ยวเรา
หมู่บ้านในสุด
ย่างเลาะก่อน
อยู่นี่เนาะท่านผู้ชม
เลาะบ้าน เรียกเขาเรียก
อ้าวโอ้หลังนั้นมีว่าคนอยู่เนี่ยเนาะไป คือว่า คักแท้ไหนฮะ สัญญาณโทรศัพท์บ่มีเลยเนาะเฮ้ย
บ่มีคือว่าลับแลเลยนะ
โอ้โหดอีหลีวะ
บ่มีเส้นทางบ่มี ไฟฟ้าบ่มีสัญญาณ
บางส่วนเพิ่นก็ไปให้ไปสวนเนาะ เงียบสงบเลยบ้านนี้เนาะ เงียบสงบเลย
นี่เลยคันว่ามาตอนสวยๆน่ะบ่มีบัดเขาเจ้ามาเพิ่นมาตอนค่ำ
เฮาผัดอันนั้น ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบเที่ยงแล้วเนาะท่านผู้ชม นี่เนาะเพิ่นมาแต่อันซักยาบ่
มาแต่ หาบ่
เอายาบ่แม่เฒ่า
ได้ชัก
แม่เอายากิน
น้ำ
กายแล้ว
อายุ
โอ้อายุกายแล้วบ่ได้ซักแล้วเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นอันนี้เขียนโครงการซักยาซื่อๆนี้
ไปเลาะทางโซนนี้ต่ออีกเนาะท่านผู้ชม ถือว่าบ้านนี้ก็ ไฟฟ้าบ่มีเนาะ แล้วก็บ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ่มีหยัง แต่ว่าเพิ่นก็หากินได้เนาะบ้านนี้ เป็นหมู่บ้านที่ว่าอ้อมรอบด้วยอัน ภูผาเนาะท่านผู้ชม นี่หลังนี้เพิ่นยังมุงด้วยอันใบตองคอเลยเนาะท่านผู้ชม ทีมงานเรามาช่วงเที่ยงเลยเนาะแดดเที่ยงฟ้าเลยเนาะเอามา หลานน้อยอยู่เทิงเฮือนพุ่นเนาะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทีมงานเราสังเกตเนาะ บ้านนี้เพิ่นนิยมกิน บักหุ่งเนาะหรือว่าอันนั้นเนาะ มะละกอเนาะภาษาไทย เนาะ ไปเฮือนใดก็เต็มแต่อัน กกมะฮุ่งเนาะท่านผู้ชม เนาะ โอ้ดกแท้ต้นนี้เนาะท่านผู้ชม หลายอีหลีเนาะไปเฮือนใดก็มีเนาะนี่เนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวตอนเที่ยงนี้เฮาน่าก็จะกิน ตำบักหุ่งลองเบิ่งเนาะ <laughs> ไป เลาะกันต่อเนาะท่านผู้ชม สำบายดีพอ
สบายดี
เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังนี่
ไปเฮ็ดหยัง
สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลยอัน จากหลังคาเฮือนบ้านเฮานี่พอ
33
33หลังคาเฮือนโอ้ ขึ้นกับบ้านตองคือกันบ่เนี่ย
ขึ้นกับนายบ่ตองนะ
แต่ว่าคุ้มวังควาย วังควายแท้ๆอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เด้
ลงไปอันแคมน้ำพุ่นบ่
เออ
เฮ็ดอะไรจังชื่อวังควายในบ้านเนี่ย
แต่กี้มาพ่อแม่เพิ่นว่า วังควาย
วังควาย
แล้วก็หินนะก็มันบ่เป็นควายแต่กี้นั่นนะ
อ๋อมีหินรูปควายอยู่อันอยู่น้ำนี่บ่
เออ
อยู่แคมน้ำนี้เป็นรูปควายเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่บ่
อะไรหุบธาตุ หุบธาตุแล้วตัวจริงแท้นั่น
แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังเห็นอยู่บ่
เออเห็นอยู่แล้วมันว่าหินนั่นแหละ
ยังวะ ไปยามนี้น้ำท่วมบ่
ไปมีตัวออก
ก็ใช้ชื่อวังควายเลยเนาะ33หลังคาเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ ใจขอบใจ เลาะเบิ่งทางนี้โอ้เพิ่นตากอันซีนตากปลาไว้ นี่เนาะ เพิ่นตากปลาไว้นี่เนาะท่านผู้ชม คักแต่เฮือนเพิ่นนี่แล้วเนาะท่านผู้ชม หลังน้อยๆมุงด้วยอัน ใบตองค้อ คักๆๆๆเนาะ ปลาตัวหลังนี่กัน คักอหลีเนาะท่านผู้ชม ทางหลังผัดเป็นภูผาทางหน้าก็เป็นตูบสิ ชงเหือนแบบโบราณดีเนาะตัวนี้ ส่วนหลายจะเป็นเฮือน ไม้แล้วเนาะ แต่ก็ยังมีบางส่วนที่ว่ามุงด้วยใบตองค้อแต่ว่าบางส่วนมันก็มุง สังกะสีแล้วก็มุงหลังคาแล้วเนาะท่านผู้ชม เบิ่งกันชัดๆเลยเนาะท่านผู้ชม สำหรับเฮือนนะ ไปเนาะทีมงานเรา เตียงคำนากายไป เลาะต่อบ่นะ
แม่น
เลาะทางใดปัน
วิทยุนากายฮอดบ่บ้านเจ้า ฮอดบ่ สิขอเพลงสาวบ้านวังควายให้เด้อ
โอ้ฝากมาลงบ้านวังควายเลย สถานีวิทยุกระจายเสียง เมืองนากายเฮา บ่ได้เวียกเนาะ
ที่ว่ามันมาหาแถวก็ย้อนนั่นแหละ
เงิน เงินพี่น้องบ่เนี่ย
เคยมากินอีสังเทื่อนึงอยู่นี่ เขาเคยกินหยังเนาะ
ชอบเมืองแถวนี้แหละ
ตอนนี้วิถีชนบทกำลังจะเปลี่ยน วิถีชีวิตมาเป็นวิถีสาวลาว
โอ้ บ่เกี่ยวได้เฮาสิมาถ่ายมักขามไป มักพุก
ขึ้นทางนี้ก่อน
เออ
สบายดีน้องๆตั้งมาลิ้นน้ำกันบ่
เดี๋ยว ทีมงานเตียงคำนากายกำลังสัมภาษณ์เจ้าของเฮือนเพิ่นอยู่เนาะ
เจ้าของเงินเลย
เออ
จริงจัง
อันนี้แค่
ชีวิตการเป็นอยู่เป็นจังไดชีวิตการเป็นอยู่นี่ยุ่งยากบ่หรือว่าสบายสะดวกสบายบ่อยู่นี่ฮะ
สะดวกสบายอยู่
เนาะ
เอออยู่แถวนี้มันหากินง่ายเลยเนาะ
แม่น
หาบ่อนหาอยู่หากินเนาะ
ปลาบ่กินปลาบ่หลักๆเนี่ย
หลักๆเป็นปลา
โอ้
โอเค
ดนๆก็ได้
เออ แม่เจ้ามีหยังในปากน่ะ
ผู้นี้จังแม่นเจ้าของเฮือนเนาะ
เออ
เพิ่นเอาน้ำเอาหยังมาต้อนรับทีมงานเนาะ เพิ่นอยู่สองคนกับผัวบ่
แม่น
โอ้ใช้ลูกน้อยบ่ทันมีบ่
ท่านแม่ชาว
เออหากออกเฮือน
ฮะ โอ้หาก็ออกเฮือน ทีมงานเฮาหิวน้ำเนาะมาขอกินน้ำเพิ่น
<laughs> มาขอกินน้ำกินใน
ขอกินน้ำกินในเพิ่นก็ใจดี
คันขอกินน้ำกินในอยู่เส้นทางแล้วตั้งหากเลย
เออ
<laughs> อันนี้ขอกินน้ำกินในนี่ได้อยู่
พอได้กินเนาะน้ำนะ
พอได้กินคันว่าขอกินน้ำกินในอยู่พุ่นนี่ยุ่งเลย
เอ้ย
พากันมาแต่บ้านใดคะ
มาหัวผู้เฮานี่นะ
หัวบูนากาย โอ้กินน้ำจากบ้านก่อนเนาะท่านผู้ชมกินน้ำก่อน นี่เนาะ ทีมงานเรามากำลังเห็นเพิ่นกำลัง ขูดใบเตย เตยป้าเฮ็ดสาด
เอ๊ะ
เฮ็ดใช้ในเฮือนบ่หรือว่าเฮ็ดขายบ่หรือเฮ็ดอะไรเนี่ย
เฮ็ดใส่เฮือนขายก็ได้กันว่าเฮาเฮ็ดถึงน่ะ
โอ้ ขายเขาเจ้าขายกันพื้นเท่าไหร่อยู่พี่
โอ้ย
50-60บ่
50-60พุ่นแล้วเอาแต่พื้นใหญ่พื้นน้อย
อ๋อพื้นใหญ่ก็แพงพื้นน้อยก็
พื้นใหญ่ก็3 ศอกตีนมันก็ลงกว้างก็70พุ่นแล้ว
โอ้70,000
2 ศอกกว้าง50
จักมือจังได้พื้นหนึ่งเนี่ย
เอ้ยมันบ่ได้เป็นมื้อละมันเป็น ช่วงตอนเช้าตอนแลงคันเป็นมื้อแล้วมันแข็ง
โอ้
นั่นก็
สานมือละน้อยบ่
โดย ตอนเช้า มันเที่ยงซำนี้แล้วก็พอละมันแข็งสานบ่ได้อีก
อ้าวเป็นอันนั้นบ่
นั่นล่ะ
3-4 มื้อพู้นแล้วจังแล้วเนาะ
<laughs> 3-4 มื้อพุ่นแหละ
จังได้ผืนหนึ่งเนาะโอ
ตอน้แลงก็คันอึดตะนอนได้ก็สานหมดคืนก็ได้เฮาบ่อึดตะนอนบ่ได้ สานเทื่อเล็กเทื่อน้อยนั่นแหละ
อืม แต่ว่าอันนี้เฮ็ดแต่ยามว่างเวียกบ่
บ่ว่างก็ได้สานตอนเช้ากับตอนแลงแลงเว้นแหละ
บ่ได้ไปให้ไปหยังกะสานเนาะ
แม่น
ไปเก็บเอาอยู่ป่าพุ่นบ่เนี่ยใบเตยนะ
เก็บเอาอยู่ป่าพุ่นล่ะสานสาดอันนี้แฮ่งมันกว่าสาดตลาด
เตย แม่นบ่
หากว่าแนวว่าสมัยมันพัฒนาแล้วแหละส่วนหลายแล้วเขาอยู่ สาดตลาดพุ่นแหละ
สาดยางเนาะ
แม่นล่ะ
ทางบ้านค่อยเอาผือเด้สาน
อืม
ผือ
อ๋อ
แต่ว่ามันบ่ทนคือสาดเตยนี่
เอาล่ะ
มันขาดไวถึกน้ำก็ขาดนะ
อืม
ผือ แต่ว่านี่ทนดีแล้ว ใบเตยนะ
เตยนี่สิทนแหละบาง
แจ้งอยู่แล้ว อันนี้แล้ว
มันสะอาดเฮา ปูบ่อนสะอาดมันก็3 ปีพุ่น2 ปีพุ่น
สารเทื่อหนึ่งกุม 2 ปี
แบบว่าใกล้ตะไค ใกล้บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดครัวกินหมดแล้วมัน
นั่งกำให้คักแล้วเนาะนั่งกำ นั่งไฟนี่แห้งทนแล้วเนาะ
เออ
<laughs> ผู้หญิงนั่งกำได้เรื่องได้สาดเตย
เออ สาดแต่ปูแต่หญ้านี่ เฮานี่แหละสาดมันก็หาเกิดมาใหม่สาดตลาดนั่น
สาดยางอะเนาะ
ตะกี้แต่ก่อนแหละบ่มี นี่แหละคนเฒ่าคนโอบ่มีเวียกจังเฮ็ดเฮ็ดไปนี่นะ
<laughs>
แต่ว่า อันนี้ว่า บ่มีเวียกมีก็ หมดว่าสาดยางนั่น ผู้มันมีเงินผู้แลเพียงพอผู้แลผู้บ่มีเงินเฮาก็สานเอาเวียกเฮาเป็น
ได้ไปซื้อในเมืองพอได้เนาะสาดนั่นก็ได้
สาดยางไหม
อืม
แม่นล่ะ
ลงหัวภูพอแล้วเนาะ จากนี้ไปหัวภูนี่โอ้บ่แม่นธรรมดาเด้มือหนึ่ง
อยู่เมืองก็สาดยางก็พื้น เดี๋ยวนี้มัน120,000พุ่นล่ะตัวใหญ่สุด
แม่นละ120,000
ตะกี้70 60
เอาขอบใจขอบใจเด้อแม่เด้อ
โดย
เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดทางนั้นก่อน ฟังวิทยุอยู่พุ่นเนาะ <laughs> เบิ่งเนาะทางนี้ก็ได้ โอ้เฮ็ดเตยเฮ็ดสาดนี่ก็บ่แม่นธรรมดาเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ สัมภาษณ์เบิ่งทางนี้เบิ่งดูเป็นจั่งใด
มันงาม
เกียมเตยเฮ็ดสาดบ่นี่แม่
แล้วละสามเถื่อจังหวะ
เอ อ สามชาติใน
ไม่อ่านไม่ มัน
กวาดจะบ่ไปเราเจ้า
<laughs>
มันคอยปัดจะบ่หนี้จากชาติเรา
อืม
ปิวปิวเม เปลวเปลวเม บ่เฮ็ดออกมันก็บ่มีบ่นั่ง บ่มีบ่นอน
จนสามเถื่อสุด
ไปได้เฮ็ด
มึงได้ดิจะเปียกเปรมมันจะได้แพงกัน
บ่มีเหือติ บ่มีเหือแล้วก็บ่ได้ไป
ได้เอาไปเองนะ
ท่านผู้ชมผู้เชียร์เนาะนี่ก็เนาะ เฮ็ดศาสตร์ก็มีผู้มาเชียร์ได้นี่เนาะ
เออ
จังม่วนนะหลายคนนั่งซุมกันม่วน หาส้มมากิน โอ้ยกินตำบักหุ่งเด้เนาะ คือสิคัก
หมักดามนั่นแหละเจ้า
กินตำบักหุ่งคือสิคักวะ
เน็ตต่อไปเด้อ
โอเคท่านผู้ชมถือว่า คลิปนี้ก็น่าจะปิด คลิปไปเพียงเท่านี้เนาะถือว่าปิดคลิปอยู่บ้านเพิ่นนั่น สานศาสตร์ เฮ็ดสะเตยนี่แหละเนาะ จังใดก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทีมงานวิถีชนบทเรา ได้เดินทางไปถ่ายทำในสถานที่อื่นๆอีกเนาะ ถือว่าเป็นการสนับสนุน ทีมงานเราเนาะถ้าว่าท่านผู้ชม ท่านใดเนาะใจดีอยากสนับสนุนทีมงานก็สามารถติดต่อทีมงานเรามาได้เลยเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ทีมงานเราก็ขาดเขิน <laughs> ในการเดินทางเนี่ยอัตคัดขนาดนี้เนาะบ่ได้มีขนมมาแจกเด็กน้อยเลยมาเนาะ
เจอแม่เฒ่าเมื่อกี้นี่ก็ยัง
ปกติเรามีขนมติดกระเป๋ามาแจกเด็กน้อยตลอดเลย
เงินค่าเฮือเฮาแหละให้เพิ่นเมื่อกี้นี่
แต่ว่าทีมงานเราก็อัตคัดคือกันเนาะ ก็จำเป็นละ
เป็นน้ำมันแน่เนาะออกๆนี่เนาะ
จำเป็น จังใดก็เป็นกำลังใจครับทีมงานเนาะท่านผู้ชม
มันหลายแนว
ฝากกดไลค์กดแชร์นี่ช่องเตียงคำนากายนี่เด้อฝากท่านผู้ชมไปติดตามช่อง ไอเตียงคำนากายเนาะ ขอบใจเนาะท่านผู้ชมสบายดี เนาะ พี่น้องประชาชนบ้านวังควายเพิ่น มาแต่ให้ ได้หยังมากินง่ายเด้เนาะ ได้ปลาบ่
น้ำไม่โป๊ปลานั่น
อ๋ออันนี้สายน้ำน้อยนะท่านผู้ชมอ๋องามไปเลย มีพลานหินอีกเนาะ ห้วยน้ำน้อยเนาะเพิ่นว่าเนาะ